ร้อมแล้วขอเสียงปรบมือและเสียงกรี๊ดดังๆให้การแสดงหน่อยเร็ว เชิญรับชม
มีความทรงจำดีๆมีความสุขที่ใดๆจงบอกใครๆว่านี่คือแผ่นดินนี้แผ่นดินนั้นเป็นตำนานผู้คนมียิ้มพิมพ์ใจจงบอกเขาไปว่านี่คือแผ่นดินไทย บางทีก็เหน็บหนาวบางครั้งก็ปวดร้าว แต่เราไม่ท้อขอยืนสู้เพื่อวันใหม่ วันที่เข้ามาถึงทุกวันยังสดใส ผู้คนรุ่นใหม่แบ่งหัวใจให้แก่กัน มีประเพณีโบราณสงกรานต์วันขึ้นปีใหม่วันลอยกระทงของไทยในคืนเพ็ญเดือนสิบสองวัฒนธรรมยืนยาวผู้คนรักใครปองดองเอาไทยทำของพี่น้องบ้านใจอื่นไกล บางทีก็เหน็บหนาวบางครั้งก็ปวดร้าว แต่เราไม่ท้อขอยืนสู้เพื่อวันใหม่ วันที่เข้ามาถึงทุกวันยังสดใส ผู้คนรุ่นใหม่สำนึกในคุณแผ่นดิน ไทยแลนด์ไทยแลนด์ไทยแลนด์ สามัคคีสามัคคีประเทศไทย ไทยแลนด์ไทยแลนด์ไทยแลนด์ สามัคคีสามัคคีประเทศไทย มีความทรงจำดีๆมีความสุขที่ใดๆจงบอกใครๆว่านี่คือแผ่นดินนี้แผ่นดินนั้นเป็นตำนานผู้คนมียิ้มพิมพ์ใจจงบอกเขาไปว่านี่คือแผ่นดินไทย บางทีก็เหน็บหนาวบางครั้งก็ปวดร้าว แต่เราไม่ท้อขอยืนสู้เพื่อวันใหม่ วันที่เข้ามาถึงทุกวันยังสดใส ผู้คนรุ่นใหม่แบ่งหัวใจให้แก่กันเรามีตะวันดวงเดียวไม่มีพระจันทร์ดวงใดสว่างสดใสเท่าเรามองจากมุมนี้มุมที่มีใจแห่งรักแห่งความเมตตาพวกเราน้องพี่สามัคคีประเทศไทยเรามีตะวันดวงเดียวไม่มีพระจันทร์ดวงใดสว่างสดใสเท่า มองจากมุมนี้ มุมนี้มีใจแห่งรักแห่งความเมตตาอารีพวกเราน้องพี่สามัคคีประเทศไทย สามัคคีสามัคคีประเทศไทย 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 สามัคคีสามัคคีประเทศไทย
เสียงปรบมือดังเลยครับโอ้โห ยังไม่จบมีต่ออีกช็อตหนึ่ง นะครับ เขาเรียกว่าท่อนแรกจบไปแล้วท่อนที่สอง อลังการซาบซึ้งยิ่งกว่าเดิมครับ
พระแม่ไทยอาไทยราช มิ่งขวัญชาติเบิกฟ้า สง่าสม ผู้หญิงของแผ่นดินถิ่นอุดม ศิลปาชีพใต้ร่มบารมี ภาพพันปีซาบซึ้งตราตรึงจิต พระผู้คิดคลายทุกข์ไทยสุขสี ทุกชีวิต ชนรากหญ้าให้อยู่ดี ความไม่มีความรันทดคลายปลดปวง ยี่สิบสี่ตุลามาวิโยก ไทยแสนโศกพระแม่ฟ้า สู่แดนสวง น้อมถวายความอาลัยไทยทุกดวง สถิตสวงปวงพระศกนิรันดร น้อมถวายความอาลัยแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระผู้เสด็จสู่แดนสวง ไทยทั้งปวง น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ตราบนิจนิรันดร์
ข้าพระพุทธเจ้า ผู้บริหารสถานศึกษา คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา นักเรียนโรงเรียนวัดสุคนธาราม ขอขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งค่ะ